กวีนิพนธ์มาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้นำคำว่า an open enemy is better than a false friend นะครับ แปลตามศัพท์แปลว่าศัตรูที่เปิดเผยดีกว่าเพื่อนปลอมนะครับ หรือนำไปใช้ในสำนวนไทยหมายถึงการมีศัตรูที่เปิดเผย ดีกว่าการมีเพื่อนที่ไม่จริงใจ นะครับ enemy แปลว่าศัตรูนะครับ open แปลว่าเปิด an open enemy ก็คือศัตรูที่เปิดเผยนั่นเอง is better than นะครับแปลดีกว่า false false นี่แปลปลอม หรือว่าแปลว่าไม่จริงนะครับ friend ก็คือเพื่อนเพื่อนไม่จริงคือเพื่อนไม่แท้นั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบด้วยคำพังเพยนี้นะครับ แล้วก็ ทิ้งท้ายนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆทท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือจะเป็นท่านผู้ชมทั่วไป ที่กดติดตามกด subscribe ในช่องของผมนะครับ ในแฟนเพจของผม นะครับ ช่อง krunan Channel นะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับ เจอกันในคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ bye bye นะครับ โชคดีครับ ขอโชคดีจงมีแด่ทุกๆคนครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,